อ่ะสวัสดีครับสวัสดีวันนี้
กุ้ง
เรามา
ซื้อน้ำมันโล
พัฒนาหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ มีแต่
เดี๋ยวเครื่องตัดยาบ้านเดียว
วัยรุ่นนะครับ
ใครจะไพ่เดี๋ยวมันซื้อ
เดี๋ยวเครื่องตัดยาอย่างว่ามึงซ่อนกูมาจะได้ไปเครื่องตัดยา
เอาเครื่องตัดหญ้าไป
เดี๋ยวก่อนนะรอถามพี่รวยอีกคำนึงนะ
ฉันไปซื้อน้ำมัน
ที่ถามเขาซื้อเขาบอกว่า ไปเอาไม่ใช่ได้เราเอาไปคืน
ไปจุ่มมาซ่อนท้าย
ฮะ
ถามเขาก่อนว่าไอ้เครื่องตัดเดี๋ยวรอถามพี่รวยอีกทีนึง
เออไง
เดี๋ยวถ้าบอกไว้กู้ใครมาเอาน่ะเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
<laughs> ดูนะครับเอามีดมาตัดนะครับ
มาถ่ายทำไมเนี่ย
ถ่าย YouTube
ถ่ายเฉยๆไม่ได้ต้องช่วยนะ
โอ้ใส่ยุ
กำลังตัดอยู่นู่นเลยครับ เอาถ่ายแล้วเขาก็จะได้ โว้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไง
จะมาถ่ายตอนนั่งเลยอย่าเยี่ยม ถ่ายคน
<laughs> วัยรุ่นไปไหนหมดไม่มาช่วยคนเฒ่าถึงนี่น้อยเนาะ
นี่
โอ้ยเห็นแบบนี้เนี่ยแถวนี้
ใครเข่าใครเข่า
วัยรุ่นน่ะมีแต่ขี้ข้านเด้อ
ว้าววัยรุ่นมีแต่ขี้ข้านอีก
แถวบ้านฉันน่ะนอนละอืดละอึง
ไปตียักโมงกู
<laughs> โอ้ระวังตกน้ำเด้อคุณพ่อ
เออมันจะเข้าไปซื้อใคร
โอ้หนักแข็งแรง
เดี๋ยวมา เสีย
แหมมาพัฒนานู่นนะแม่มีแต่คน
แม่บ้าน แม่บ้านเขานี่
อันนี้เอาไว้นี่อะไรครับเดี๋ยวผมก็มาตัด
ฮะ
เดี๋ยวผมก็มาตัด
เดี๋ยวเขาจะมาตัดให้จวม
เดี๋ยวผมจะมาตัด
เออ ขอบคุณหลายๆเนี่ย
ผมจะตัดไปแค่ ผมจะตัดไปแค่นี่แหละ
แค่บ้านก็เลยได้
นี่แค่ปลานี่
แค่บ้าน เออ
บอกภาษามีข้อใจ
จ้ะ
มีได้ท่อน้ำประปาเด้อ
ครับผมเคยมาตัด
เขาเคยมาตัด
เอาผมจะตัดมาถึงนี่แหละต้นมะพร้าวนี่ เดี๋ยวผมตัดมาแค่นี้
แล้วก็ไปต่อตรงนู้น
ใช่ใช่ไปต่อตรงนู้นเดี๋ยวผมตัดไปแค่ตรงนี้ป่าถั่วนี่
ตัดต่อตรงนู้นเดี๋ยวตัดไปถึง
นั่นดิ อู้นไปตัดตัวนู่น
เขาล่มนาไปรอด
นั่นเรา เอานี่มาให้
ตะน้อยระวังหนามืด
หนามืดก็ลงน้ำซอยประทันนะครับ
เขามีเห็นลงนั่นน่ะ
แกตัดให้ฉันนะฉันจะช่วยค่าน้ำมันแกได้ไหม
ตัดไปถึงไหน <laughs> ผมก็มาตัดอันนู้นอยู่
ไม่นะมากดอกเดี๋ยวฉันไปทางนู้น
ได้จะถึง
ถึงบ้าน
นี่ผมจะตัดไปแค่ต้นมะพร้าวนี่
แกให้แค่ต้นมะพร้าวเพราะแกมีงาน
เออ นั่นเดี๋ยวผมมีงานผมมาช่วยเฉย
เอาแค่ต้นมะพร้าว
แกตัดห้องอบตเนี่ย
บอกแกตัดของครูพร้อม
อันนี้มาตัดของครูพร้อม
เขาอันนี้เขาเป็นสวนครูพร้อม
ค่าน้ำมันเท่าไรน่ะ
จ้ะ
แกเอาค่าน้ำมันเท่าไร
ฉันจะช่วยค่าน้ำมันอ่ะเขา
เดี๋ยวไปถามเขาก่อน
เพราะว่าปกติรถฉันก็จะไปเบิกน้ำมันไง
ลุง เขาจะให้ค่าน้ำมันตัดตรงนั้นน่ะ ที่ของครูพร้อมน่ะจะเอายังไง
บอกเขาเลยเดี๋ยวก็ตัดเสร็จนี่แล้วก็ไปตัด
ตัดประจำป่านั่น
ไอ้บอก
ว่าเป็นของ
เอาไหม เอาค่าน้ำมันไหม
ตัดแค่ไปนั่นน่ะ
เออผมบอกว่าตัดไปแค่ต้นมะพร้าว
เออฮะเด็กตัดไป
เออเขาจะให้น้ำมันจะเอาจักบาท
โอ้เดี๋ยว
เอาจะได้ไปบอกเขา
ขายยิ้มร้อยมันก็ได้
เออเออ
เอาอิมรถมาให้ก็ได้
ยิ้มร้อยให้ก็ได้
เขาบอกว่าถ้าตัดไปนู่นเขาก็จีให้ค่าน้ำมันหลายอยู่ตัวอะไรผมว่าก็ตัดของครูพร้อมนั่นเด้นั่นเด้ ซื้อเอ็มร้อยมาให้ก็ได้ครับจักสองสามขวดแค่นั้น เดี๋ยวผม
สองปากทางนี่เดี๋ยวให้ถึงต้นมะพร้าว
ครับ
จ้ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำขวดให้
เอาน้ำแข็งโปะมาลายเลย
เอามาได้ไหมไทย
ไม่ได้ถือกระติกมาเลย
มาเออไป
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ